สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Chetsada Khiaowat ครับ เจ้าที่ปฏิบัติงานช่างประปา ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมครับ และเป็นเจ้าหน้าที่ อาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัย ของ ทีมกู้ภัยโปรเมด Ambulance and Service ครับ ทุกท่านครับ ไม่ว่าทุกท่านจะไปสถานที่ใดๆก็ตามหรือเป็นสถานที่ที่สาธารณะ ทุกท่านจะมองเห็น ในส่วนของ ตู้น้ำสีแดงๆนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมนี้นะครับ ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมสถานที่ ที่ชุมนุมคน หรือสถานที่ที่สาธารณะที่มี ผู้คนมาใช้สถาน ที่หรือใช้บริการสถานที่นะครับ เขาต้องมีตู้น้ำ ดับเพลิงสีแดง ด้านหลังผมนี้นะครับ <coughs> ในส่วนของ ตู้น้ำดับเพลิง ที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ เป็นตู้น้ำนะครับ ไว้ ใช้สำหรับ ควบคุมไฟ เมื่อ เกิดเหตุเพลิงไหม้ในจุดนั้นนะครับ ในจุดนั้นก็คือหมายความว่าเป็นตู้น้ำที่ ใช้สำหรับดับเพลิงนะครับ เป็น ดับเพลิงในระดับขั้นต้นนะครับ หรือเป็นไฟ ลุกไหม้ที่ไม่ใหญ่โตนะครับ ซึ่งในตู้น้ำสีแดงตรงนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 1ใส่น้ำดับเพลิงนะครับ2นะครับ แล้วก็ถังดับเพลิงนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถ ใช้ได้เลยนะครับ และกุญแจ ที่อยู่ หน้าประตูตรงนี้นะครับ เขาจะไม่ล็อกไว้นะครับ เพราะว่าหากว่ามีเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ใครที่พบเห็นก็ตามนะครับ ซึ่งเป็นเพลิงไหม้ที่ไม่ใหญ่ นั่นก็คือเป็นเหตุเพลิงไหม้ในระดับขั้นต้นนั่นเองนะครับ ถ้าเราพบเจอเหตุเพลิงไหม้ในแต่ละ จุดที่ไม่ไกลจาก ตู้น้ำดับเพลิงนะครับ เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ตรงนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งในตู้น้ำดับเพลิงนี้นะครับ ทาง ผู้ออกแบบอาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานที่นะครับ ทางฝ่ายวิศว